ครับในวิดีโอนี้เรามาดูเครื่องปั่น เครื่องปั่นมาด้วยอาการไม่หมุนนะครับ ผมจะทำการทดสอบก่อนซ่อมนะครับ ในที่นี้ผมถอดใบมีดออกก่อนแล้วกันเพื่อความปลอดภัย เสียบปลั๊กนะครับ แล้วเปิดสวิตช์นะครับ เงียบเลยครับ เรามาตรวจหาอาการกันเลยครับ ดูแล้วเราต้องแกะด้านล่างนะครับ ไฟไม่เข้าเราก็จะวัดไฟกันดูครับ สายขาดหรือไม่ ส่วนมากจะทำงานหนัก บดกันหนักๆ ดูข้างหลังวิดีโอก็มี2ตัวครับ เครื่องปั่นไฟไม่เข้านะครับ อันนั้นรอซ่อมครับ ผมทำตัวเร่งด่วนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ หลุดออกมาแล้วครับ เป็นอย่างนี้ ก็ยังใหม่อยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาวัดดูก่อนว่าตัวไหนมันเสียนะครับ อุปกรณ์เสริมมาแล้วครับที่คีบครับ ทีนี้เลยคีบดูสวิตช์ครับ ทำไมถอดยากเยี่ยงนี้ ตัวเดียวก็ได้ครับ ไม่ติดนะครับ ผมว่าจะเป็นที่สวิตช์แล้ว อ๋อ สวิตช์ชำรุดครับ สรุปคลิปนี้สวิตช์ตัวนี้ชำรุดครับ เดี๋ยวผม ครับ เรามาถ่ายทำกันต่อ ผมจะลองซ่อมสวิตช์ดูครับ ได้แกะฝาออกมาแล้ว เดี๋ยวกล้องผมซูมได้ไหม คอนแทคมันทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวลองขัดสะพานไฟดูครับ คอนแทคหน้าคอนแทค โอเคครับ โอเค ผมได้ถอดหน้าคอนแทคออกมาก็มีรอยอาร์คเป็นเรื่องของธรรมดาครับ ไฟฟ้ามันมีอาร์ค ก็ลองขัดขัดขูดขูดดูนิดหน่อยครับ บางทีก็เล็กมากครับ ทำยากนิดนึง ขูดขูดขัดขัดออกนะครับ เพราะชุดนี้ถ้าผมจะถอดออกมานี่เด้งเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันหายครับ เล็กไป โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ ล่วงออกมาจนได้ครับ มิเตอร์วัดดูครับ ก็หลุดดีจัง หลุดดีจัง งามยามแลง ข้างทุ่งหนองหาน โอเคครับ โอเค กดใช้ได้ครับ แสดงว่าผมซ่อมได้ครับ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วเราก็ใส่ฝาครอบกลับคืนครับ เดี๋ยวลองทดสอบกันดูครับพี่น้องครับ นะครับ ลองดูครับ โอเค เข้าที่ครับ ทำเสร็จแล้วยังไม่หมุนก็หาอาการต่อไปครับ เดี๋ยวผมใส่ปุ่มกดแป๊บหนึ่งครับ โอเค คลลวง โอเค นะครับ เสร็จกลับคืนเข้าไป ครับผมจะลองขันน็อตดู2ตัวก่อนครับ เพื่อทดสอบครับ เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊ก โอเคครับ กดดูครับ เงียบครับ โอเคครับ หาการต่อไปครับ อาการต่อไปน่าจะฟิวขาดแล้วครับ เราต้องหาฟิวส์ครับทีนี้จะอยู่จุดไหน ผมดูแล้วน่าจะอยู่มัดนี้แหละครับ ดูผิวเผินน่าจะอยู่มัดนี้ โอเคครับลองไล่สายแล้วครับ ตัวนี้ไฟมาผ่านสวิตช์แล้วก็เส้นสีแดงมานี่นะครับ เทอร์โมฟิวส์น่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ ดูตามหลักการแล้วครับเพราะว่า เขาบอกไว้อยู่นะครับ ไฟลายเข้ามานะครับฟิวส์อุณหภูมิที่ 0.5 นะครับ แล้วเข้ามอเตอร์ อยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าแกะยากนิดนึงนะครับ เคลือบน้ำยามาครับ โอเคนะครับ ดูแล้วว่าจะเส้นไหน ระวังนิดนึงนะครับ ดูก่อนครับผม ผมก็หาอยู่ตั้งนานครับพี่น้องครับ สองตัวมีขั้วต่อไฟครับ มาสั้นผมอยู่นี่ครับตัวสีขาวเบ้อเร่อเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหครับนี่แหละครับฟิวส์ ความร้อนครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วนะมั้งครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองวัดดู ขั้วนี้กับขั้วสีดำนะครับ ก็จะมีขั้วดำขั้วนี้นะครับแล้วก็ขั้วนี้ จิ้มเข้าไป ก็ไม่ขาดนะครับพี่น้อง หรือว่ามันช็อตที่อื่นเดี๋ยวผมดึงขั้วออกมาก่อน ดึงได้ไหมเอ่ย โอเคดึงได้ครับ แปลงถ่านร่วงครับ ลองวัดอีกทีครับ เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดครับ แล้วทำไมไม่หมุน เอาละสิ เอาละสิ หลังจากที่ได้ตรวจดูอย่างละเอียดแล้วนะครับ เทอร์โมฟิวส์ก็ไม่ขาดนะครับ มาลองดูกันครับ เอาแบบเพียวๆครับ ใช้ได้ครับ ประกอบกับคืนครับ ลองดูว่าสวิตช์มันกดถึงไหม ครับ รัดไว้ที่เดิมนะครับ ตัดออกนะครับ ส่วนเกิน เพื่อความสวยงามนะครับ อีกครับ กดดูสวิตช์ก็น่าจะถึงอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเทสอีกรอบที่สอง ว่ามันจะรอดไหม หรือมันจะร่วงเหมือนมะม่วงเนี่ย โอเคครับ เทสดูครับ เสียบปลั๊กครับ โอเคครับ ใช้ได้ผ่านครับ สำหรับคลิปนี้ เครื่องปั่นตัวนี้เป็นที่สวิตช์นะครับ สวิตช์อาร์ค แล้วก็ทำความสะอาดใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มีความสุขทุกท่านครับ